ถึงเวลาวันตัดสินชะตาโลก ภัยใหญ่ที่เกิดขึ้นในปีนี้ เพราะอำนาจฝ่ายมารที่เพิ่มมากขึ้น เร่งทำความดีรักษาศีล แข่งกับเวลาที่เหลือน้อยลง ผู้มีบุญจะลงมาช่วยมากขึ้น ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ การสวดมนต์เป็นการฟอกจิต เอากระแสแห่งพุทธะไปชำระล้าง กิเลสที่ติดค้างในจิตมาอย่างยาวนาน การสวดมนต์เป็นหนทางลัด ชำระล้างจิตที่ช่วยทำให้จิตบริสุทธิ์อย่างรวดเร็ว จะปลุกจิตให้เป็นพุทธะ ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน การเกิดเป็นมนุษย์ช่างยากนัก เกิดยุคนี้ เวลานี้โลกก็สั้นนัก และในการนี้ เวลานี้ ยิ่งเป็นเวลาแห่งความหวาดหวั่น เวลาแห่งการเปลี่ยนภพภูมิได้ง่าย เราจะไปบันไดเงิน บันไดทอง หรือจะกระโดดลงกองไฟ รีบตัดสินใจ และลงมือฉับพลัน อย่ารออะไรอีกเลย จงเร่งทำสิ่งที่ดีงามให้มากที่สุด เต็มกำลัง ทำในสิ่งที่เราถนัดก่อน ถนัดทาน ทำจัดเต็มไปเลย จะสวดมนต์ภาวนา อัดเข้าไปเลย เร่งแข่งกับเวลาที่ไม่รู้ว่าวันที่ถูกตัดสินให้ไปจากโลกใบนี้ ในระยะ หนึ่งถึงสี่ ปีนี้ หรือเวลาตามอายุไข เราจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า มันไม่ใช่แค่โรคโควิดหรอก มันมีมากกว่านั้น รุนแรงกว่านั้น ตั้งรับยากกว่านั้น เสียหายมากกว่านั้น โอกาสแก้ตัวน้อยกว่านั้น ในยุคกึ่งกลางศาสนาและยุคปัจจุบัน อนาคตจะมีผู้ที่ลงมาเกิดมาทำหน้าที่ทางธรรมในพระพุทธศาสนามากขึ้นมากขึ้น เพื่อทำให้การละพุทธศาสนาอยู่ครบ ห้าพัน วรรษาอย่างมีพลานุภาพสูงสุด หลวงปู่ครูบาอาจารย์แม้ละสังขารไปแล้ว จิตเกษมวิสุทธิจิตแล้ว แต่ยังทำภารกิจเป็นผู้นำกองทัพธรรมในโลกทิพย์อยู่ ดังนั้นลูกศิษย์จึงสามารถพบกายทิพย์ได้สนทนาถามความรู้ข้อสงสัยทางธรรมกับครูจากโลกทิพย์ได้ ครูโลกทิพย์ที่มีจิตนิพพาน ท่านไม่มีจิตห่วงอะไรในวัฏสงสารหรอก แต่สิ่งที่ทำอยู่เป็นเพียงมหาเมตตาที่ยังไหลเวียนอยู่ หาใช่เครื่องร้อยรัดดวงจิตท่านไม่ ขณะเดียวกันเมื่อกายในผู้สวดเป็นกายจักรพรรดิ ก็ย่อมมีอาวุธจักรพรรดิชั่วคราว สามารถต่อกรของฝ่ายมารได้ หรือจะสวดธรรมจักรยอดพระกัน อิติปิโส ชินบัญชร บารมีสามสิบทัศ ล้วนก่อเกิดพลังงานความดีงาม พลังงานพุทธะ เลขยันต์มงคล ไหลวนทั่วตัว ทั่วสถานที่สวด ก่อเกิดกำแพงบุญ ป้องกันความมืดดำ ภัยร้าย ภัยพิบัติให้เจือจางลงได้ เราจะบอกกล่าวชาวทิพย์ทั้งหลาย มาโมทนาบุญกับเรา เพื่อก่อกำแพงบุญอีกชั้นหนึ่ง ดังนั้นเราทุกคนต้องช่วยกัน หมั่นให้ทาน สวดมนต์ ภาวนา เพื่อสร้างกำแพงทางธรรม เพื่อปกป้องตนเอง และคนรอบข้าง ถ้าเราไม่ช่วยกันทำ ย่อมเปิดช่องโหว่เยอะ พลังแห่งมาร ความมืด ความทุกข์ จะมาตามรูช่องโหว่นั้น และจะค่อยๆทำลาย แทรกซึมผู้คนในโลกนี้ ประเทศนี้ บ้านเรานี้ ก่อความทุกข์ เศร้า กระทบทุกดวงจิต ยิ่งเราทำความดีช้าไม่ต่อเนื่อง คงยากที่จะหนีรอดปลอดภัย เหมือนเขื่อนน้ำที่มีรูรั่วหลายจุด แล้วเราไม่ช่วยกันอุดรอยรั่วด้วยความรวดเร็ว อีกไม่นานเมื่อเขื่อนพัง ผู้ที่อยู่ใต้เขื่อน หรือคนที่บุญเก่าสะสมมาเริ่มหมด ก็จะโดนก่อน และสายน้ำจะไหลท่วมขึ้นไป ตามที่สูงชันขึ้นไปเรื่อยๆ จนกว่าพลังน้ำในเขื่อนจะเสมอตัว ผู้ที่อยู่ที่ราบต่ำ คือผู้ที่บุญเหลือปานกลาง จะมีโอกาสจมน้ำหรือไม่จมน้ำเท่ากัน ส่วนผู้ที่สะสมบุญมากอยู่ที่สูงกว่าจึงปลอดภัยจากสายน้ำ แต่ก็ได้รับผลกระทบพบความลำบากเช่นกัน ทีนี้ถ้าเป็นภัยใหญ่ถ้าจะเกิดภายในปีนี้เป็นต้นไป และเกิดหนักขึ้นหนักขึ้น และหลากหลายขึ้น ทั่วโลกใบนี้ ตามวิบากกรรมรวม ตามอำนาจของบาป อำนาจของมาร ดุจกองไฟกองใหญ่ที่มีเชื้อไฟสุมไว้มากมาย แม้แต่กระแสของพระรัตนตรัยในพระเครื่องศักดิ์สิทธิ์ก็ทำได้เพียงดับไฟได้ชั่วคราว สักพักไฟก็โหมขึ้นมาอีก และแตกหลายทิศทางด้วย ถ้าเราจะก้าวผ่านภัยใหญ่นี้ที่จะไปในยุคศรีวิไล เราจะต้องสร้างบุญใหญ่ ทาน ศีล ภาวนา ให้มากขึ้น ถี่ขึ้น แข่งกับเวลาที่เหลือน้อยลง บุญใหญ่ของเราเองเปรียบดังน้ำพุที่จะดับไฟรอบตัวเราให้ปลอดภัย และถ้ามีบุญใหญ่ยังคลุมคนใกล้ตัวได้ด้วย และถ้าหลายๆคนเร่งทำบุญใหญ่ย่อมรวมเป็นสายน้ำดับกองไฟได้มากขึ้น ตอนนี้อำนาจแห่งมาร อำนาจกิเลสแห่งกามคุณ ดวงจิตทั่วโลกมีแต่จะเพิ่มขึ้น ยิ่งไปเร่งเร้ากองไฟให้ลุกโชน เผาผลาญมากขึ้น โลกยุคใหม่จะเลือกผู้ที่เหมาะสม ยุคต่อไปจะมีเทวดาที่เป็นลูกศิษย์ของผู้นำกองทัพธรรมแต่ละสายที่มีบารมี มีอภิญญาถูกตามลงมาเกิด เพื่อสืบต่อภารกิจทางธรรมมาก จะมาจากสายวัดท่าซุง สายวัดปากน้ำ สายวัดสแก สายพระเทพโลกอุดร สายเหนือโลกที่เป็นเทวดาอยู่ข้างบน เพราะยุคนี้ยุคต่อไป มารจะมีกำลังมาก จึงต้องเอาผู้ที่มีกำลังอภิญญามาต่อกร เพื่อรักษาพุทธศาสนาให้มั่นคง เราทุกคนสามารถเป็นทหารกองทัพธรรมได้ทุกคน เพราะกองทัพมิใช่มีแต่ฝ่ายรบอย่างเดียว มีทั้งกองสนับสนุน กองเสบียง กองที่ปรึกษา กองเฝ้าระวัง กองป้องกัน ไม่ว่าจะเป็นทหารกองทัพตำแหน่งไหน ทุกคนต้องมีความรู้ มีภาระต้องฝึกอาวุธเหมือนกัน เพื่อให้เป็นกองกำลังที่มีประสิทธิภาพสูง อาวุธที่ฝึกมีตั้งแต่พื้นฐาน การทำทานถือศีล ภาวนา จนถึงการทำวิชา เดินวิชา สู้รบขั้นแตกหัก จึงต้องมีอาวุธมาใช้ในการรบที่มีอานุภาพสูง และปริมาณมาก กองทัพจักต้องมีระเบียบ มีสติปัญญา สามัคคี การสวดมนต์ภาวนาเป็นคณะในเวลาเดียวกัน จะก่อเกิดประสิทธิภาพก่อเกิดวิชาที่สูงมาก เมื่อคนหลายหมื่นคนสวดคาถาจักรพรรดิพร้อมกัน พลังจักรพรรดิย่อมมีพลังอำนาจ ครอบคลุมไปทั่วประเทศ ทั่วโลกในช่วงนั้น และก่อเป็นพลังจักรพรรดิหนาแน่น ป้องกันภัย ดุจภูเขาบุญที่สูงยิ่งขึ้น ยิ่งขึ้น ถ้ายังไม่หยุดสวด สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ